คนที่เขาเป็นยูทูบเบอร์คนที่เขาเป็นดาราดังเนี่ยเขาอาจจะมีรายได้เป็นหมื่นเป็นแสนนะครับแต่ลุงนกอยู่ในหลักหมื่นนะครับหมื่นกว่าบาทสองหมื่นเฮ้ยมันพอใจไหมกับเราที่ไม่มีชื่อเสียงอะไรเลยนะครับมันพอใจแล้วนะครับกับการที่เรารับรายได้จาก Facebook นะครับที่เราเล่นมาเป็นสิบสิบปีนะครับ การที่เราจะ ทำเพจไม่ว่าจะเป็น YouTube ไม่ว่าจะเป็นเพจ Facebook หรือไม่ว่าจะเป็น TikTok หรืออะไรแต่ เราคิดไว้ในหัวสมองเสมอนะครับว่าเราทำอะไรก็ต้องเป็นคลิปนะครับไม่ต้องไม่ต้องกลัวคนเขาจะเฮ้ยแม่งอะไรว่าไร้สาระเฮ้ยอะไรว่าแม่งไม่รู้เรื่องเลยนู่นนี่นั่นอะไรว่าแค่นี้มันก็ทำคลิปไม่ต้องไปสนใจนะครับเพราะว่า เราคิดไว้เสมอว่าณวันหนึ่งวันใดข้างหน้าเราจะรับรายได้จากไอ้แพลตฟอร์มพวกนี้นะครับลุงนกก็เหมือนกันบางทีทำคลิปไว้ขี้เกียจตัดต่อนะครับภาพไม่สวยหรอกขี้เกียจตัดต่อลุงนกก็ลงไปเลยนะครับลงไปเลย อ่า ลงไป real time แบบนั้นแหละแต่ถามว่าทำไม อ่าอย่างเพจที่รับรายได้แล้วมันก็มีโฆษณาแปะให้อ่ามันก็รับรายได้ของมันนั่นแหละตามปกติแต่น้อยจะมากก็ขึ้นอยู่กับคนดูขึ้นอยู่กับผู้สนับสนุนเออขึ้นอยู่กับคนมามาดูมา เอ่อมาคอมเมนต์มากดไลค์กดแชร์อะไรให้เรานี่แหละนะครับอ่า มันก็เลยณเวลาเนี้ยอ่าเพจนี้ลุงนกก็ยังไม่ครบหมื่นนะแต่ว่ามันมีเปิดรับรายได้จาก จากอ่าคลิปคลิปเรียวเรียวที่เป็น หนึ่งนาทีอ่ะอ่าหนึ่งนาทีคลิปเรียวลุงนกก็ไม่ค่อยรู้จะจะทำอะไรลงเหมือนกันอ่าแต่ก็ผ่านรายได้แล้วนะครับมีการแปะโฆษณาแล้วไม่เชื่อใครเข้าไปดูในเรียวของลุงนกที่ลุงนกทำเรียวไว้ก็มีไม่กี่อันหรอกนะแต่ว่ามันก็มีแปะโฆษณาแล้วนะครับแล้วก็คลิปดาวดาวก็เราก็ไม่ใช่คนเด่นคนดังนะครับไม่ใช่เราไลฟ์สดปุ๊บจะมีดาวขึ้นมาแปะใครเขาคงมา ไม่มาเสียเงินอะไรให้เราหรอกเนาะนะครับลุงนกก็คิดแบบนี้แหละถ้าเราคนเด่นคนดังเขาติดตามเขาเป็นแฟนคลับเขาเป็น เอฟ ซี ตัวยงเขาคงจะให้ดาวให้อะไรแบบนั้นอ่ะแต่ลุงนกก็ไม่ได้ไม่ได้เด่นดังอะไรนะครับก็คงไม่มีคนให้ดาวหรอกแต่ก็ช่างมันเขาเปิดให้เราแล้วเราก็ใช้มันไปเนาะนะครับ แล้วก็ไม่รู้ว่ามันจะไอคลิปนี้เราทำแล้วมันจะได้กี่บาทไม่ต้องไปสนใจนะครับทำมันลงไปเรื่อยๆนะครับเรามีความมานะทำลงไปเรื่อยๆสักวันหนึ่งมันก็จะประสบความสำเร็จอย่างลุงนกนี่แหละนะครับคือตอนนี้ขนาดลุงนกไม่ใช่คนเด่นคนดังอะไรนะครับเพจมันทำยากที่สุด นะครับเพจ YouTube Instagram อ่าแล้วก็ TikTok นะครับ เนี่ยที่ลุงนกพูดมาสี่แพลตฟอร์มเนี่ย เพจ ยากที่สุดนะครับเพจมันต้องมีคนติดตามถึง หนึ่งหมื่น คนนะครับ หนึ่งหมื่น คนถึงจะเปิดสร้างรายได้ได้ ถ้า หนึ่งพัน คนเนี่ยมันแค่สร้างรายได้จากดาวเท่านั้นดาวมันก็ไม่มีใครจะมาส่งดาวให้นกนกนั่งไลฟ์สดอยู่นี่ยังไม่มีใครส่งดาวให้นกเลยนะครับอ่าเราก็โอเคมันเปิดให้แต่ว่าไม่มีใครส่งให้เรามันก็เราก็ไม่ได้อะไรนะครับ อ่าหนึ่งหมื่นคนแล้วภายในหกสิบวันหรือสองเดือนนะครับต้องมีคนดูยอดคนดูของเราหกแสนนะครับหกแสนนาทีเนี่ยมันไม่ใช่น้อยๆนะครับอ่าแต่ลุงนกสามารถทำผ่านมาได้นะเพราะฉะนั้นลุงนกเชื่อว่าทุกคนถ้ามีความสามารถทำได้หมดนะครับลุงนกบอกไว้แล้วนะทุกอาชีพทำได้หมดนะครับอาชีพแม่บ้าน อ่าอาชีพแม่บ้านคนทำกับข้าวอยู่ในครัวเนี่ย ก็ทำได้นะครับไม่ว่าจะเป็นพ่อบ้านหรือไปเป็นขับรถยามกรรมกรแบกหามหรืออะไรก็แล้วแต่ถ้าเราจะทำคลิปเราจะสร้างเพจทำได้หมดทุกคนนะครับอย่าคิดว่าไอ้คนนั้นมันเป็นคนดังทำไมจะทำคลิปอะไรง่ายๆคนดังบางคนยังไม่ทำเลยนะครับคนที่มีชื่อเสียงบางคนยังทำไม่ได้ นะครับคนเรามีความสามารถต่างกันนะครับอ่าเพราะฉะนั้นสิ่งต่างๆที่เรา อ่าอยากจะทำนะครับมุ่งมั่นที่จะทำมันไปนะครับ อ่า และลุงนกก็ บอกไว้ตรงนี้ว่าทุกอย่างที่ที่ที่ลุงนกมาบอกนะครับไม่ต้องเสียเงินสักบาทน่ะ ทำไมทุกคนไม่อยากจะทำล่ะนะครับเออ ไม่ได้เสียเงินก็เสียเงินค่าเน็ตนะครับค่าเน็ตที่เราที่เราที่เราใช้ทุกวันเนี่ยเราต้องใช้อินเทอร์เน็ตอยู่แล้วไม่ว่าจะมีไลน์มีนู่นนี่เราต้องใช้อินเทอร์เน็ตแต่อันนี้ เออเราไปตามท้องถนนเราไปนู่นไปนี่เห็นรถมันติดเห็นรถนู่นนี่นั่นเห็นรถมันชนกันเราก็ถ่ายคลิปแล้วก็ตัดแล้วก็ทำเป็นคลิปมาลง ในในเพจของเรา เเนี่ยก็แค่นั้น มันก็ได้แล้วนะครับเออคนจะมาติดตามเราหรือไม่ไม่ติดตามเราเนี่ยมันก็ขึ้นอยู่กับ คลิปเราเหมือนกันขึ้นอยู่กับความสนใจของเราเหมือนกัน แล้วเราถ่ายรูปสวยๆเราเป็นรูปภาพนิ่งตามสถานที่ที่เราไปสวยๆเราก็มาลงเพจเราไว้ถามว่าลงเพจตรงนั้นโอเคภาพนิ่งมันไม่มีรายได้หรอก แต่ว่ามันก็เหมือนคนเข้ามาติดตามเราไงนะครับเราเพิ่มให้เพิ่มเราทำยังไงก็ได้ให้ยอดการติดตามเรามันเพิ่มขึ้นเพิ่มขึ้นเออลุงนกก็ไม่ได้ส่งเสริมให้ อ่าเดี๋ยวนี้มันมีเยอะไงการนุ่งน้อยห่มน้อยมานู่นนี่ลุงนกไม่ส่งเสริมแบบนั้นนะครับก็ทำคลิปของเรา real time ไปทุกวันในชีวิตประจำวันเรานี่แหละทุกอย่างมันทำคลิปได้หมดเลยนะครับทีละ สองสาม นาทีเองนะครับแต่ถ้าเป็นคลิป reel เนี่ยมันแค่หนึ่งนาทีนะครับ หนึ่งนาทีมันก็เหมือน TikTok นั่นแหละอ่า TikTok หรือว่าทางอินสตาแกรมนะครับหนึ่งนาทีนะครับ เราจะเต้นนู่นเต้นนี่เปิดอะไรทุกอย่างเราทำได้หมดอ่าเพราะฉะนั้นนะครับ ที่หลายๆคนถามลุงนกบอกว่าเออสร้างรายได้เพจสร้างรายได้นู่นนี่นั่นมันเป็นมันเป็นยังไงมันได้จริงเหรอนะครับลุงนกบอกไปเลยนะครับได้จริงนะครับ คนที่ติดตามลุงนกอยู่มานานคนที่เป็นเพื่อนในเฟซลุงนกอยู่มานาน จะรู้ว่าลุงนกไม่ได้มีชื่อเสียงอะไรนะครับลุงนกก็ทำไปตามหน้าที่ที่เขากำหนดมาให้ลุงนกทำนี่แหละนะครับเป็นลูกจ้างเขาก็เคยทำนู่นทำนี่มาหมดทุกทุกอย่างนะครับ แต่ลุงนกคิดแค่อย่างเดียวว่าในชีวิตบั้นปลายของลุงนกเนี่ย ก็อยากจะนั่งทำคลิป เนี่ย นั่งทำคลิปแบบนี้แหละ ก็ไม่รู้จะเป็นสาระอะไรนะครับแต่ว่านั่งทำคลิปแบบนี้เพื่อหารายได้มาให้ตัวเองนี่แหละ โดยที่เราไม่ต้องไปแบกหามโดยที่เราไม่ต้องไปเหนื่อยนะครับ